การ์ดไฟท์แวนการ์ดเป็นการ์ดเกม สอง ผู้เล่นที่คุณจะได้สวมบทเป็นแม่ทัพนำพาเหล่า unit เข้าต่อสู้เพื่อชิงชัย วิดีโอนี้จะอธิบายกฎการเล่นการ์ดไฟท์แวนการ์ดอันดับแรกประเภทของการ์ดแวนการ์ดสามารถแบ่งประเภทของการ์ดออกได้เป็น สอง แบบ การ์ด unit มีค่า power และ shield สามารถถูก call ลงสนามได้ การ์ดออเดอร์เป็นการ์ดที่สั่งใช้งานได้หลากหลาย ทั้งการใช้กลยุทธ์ item หรือเวทมนต์ การ์ดแต่ละประเภทมีข้อมูลที่ระบุบนการ์ดต่างกัน มาดูที่การ์ด unit กันก่อน การ์ด unit มี สอง ประเภท อันดับแรก normal unit normal unit คือ unit พื้นฐานที่ถูก call ลงสนามเพื่อต่อสู้ได้ ทำความรู้จักตัวเลข สี่ จุดบนการ์ดกัน เกรด ระดับความแข็งแกร่งของการ์ด Power พลังโจมตีของการ์ดใช้เพื่อทำการต่อสู้ Shield พลังป้องกันมีไว้เพื่อปกป้องพวกพ้อง Critical จำนวนความเสียหายที่การ์ดสามารถกระทำต่อคู่แข่ง unit บางใบที่มีไอคอนตรงมุมบนขวา เรียกว่า Trigger Unit นอกจากจะ call Trigger Unit ลงสนามเพื่อต่อสู้แล้ว ยังสามารถแสดงผลความสามารถเฉพาะเมื่อทำการ Trigger Check ต่อมาคือการ์ดออเดอร์ การ์ดออเดอร์ไม่มีค่า power หรือ shield แต่มีความสามารถหลากหลายที่ทรงพลังมาทดแทน การ์ดออเดอร์เองก็มีความสามารถและช่วงแสดงผลที่แตกต่างกัน บางใบใช้ใน turn ของคุณ ในขณะที่อีกใบใช้ใน turn ของคู่แข่ง การเตรียม deck การจัด deck สำหรับการ์ดไฟท์นั้น จะมีการ์ดใน deck ทั้งหมด ห้าสิบ ใบ เป็น trigger unit สิบหก ใบ และใส่การ์ดแบบเดียวกันได้สูงสุด สี่ ใบ เลือก unit สี่ ใบจากกองการ์ด โดยมีการ์ดเกรด ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม แบบละใบ เป็น ride deck เงื่อนไขการชนะ โจมตีและป้องกันสลับกันไป ฝ่ายที่ทำ damage คู่แข่งครบ หก ใบก่อนเป็นผู้ชนะ เตรียมการ์ดไฟท์สังเกตที่แผ่นรองเล่น จะเห็นว่ามีวงกลมอยู่ สาม ประเภท ที่สามารถวาง unit บนสนามได้ Vanguard Circle unit ที่อยู่ช่องนี้เรียกว่า Vanguard วาง unit ไว้ด้านบนเมื่อทำการ ride Rear Guard Circle unit ที่อยู่ช่องนี้เรียกว่า Rear Guard วาง unit ที่ช่องเมื่อทำการ Call Guardian Circle เมื่อ Call unit มาเพื่อป้องกันให้วางที่ช่องนี้ พื้นที่รอบสนามประกอบไปด้วย Deck Ride Deck Drop Zone สำหรับการ์ดที่ใช้แล้ว Order Zone และ Damage Zone ที่ใช้วาง Damage วางการ์ดเกรดศูนย์จาก Ride Deck ที่เตรียมไว้ คว่ำลงบน Vanguard Circle นำการ์ดอีก สาม ใบที่เหลือ วางคว่ำไว้ในพื้นที่ Ride Deck ผลัดกันสลับกองการ์ดของทั้งสองฝ่าย และวางไว้ในที่วาง deck หาผู้เริ่มเล่นก่อนโดยการเป่ายิงฉุบ คนที่ชนะจะได้เล่นก่อน จั่วการ์ดขึ้นมา ห้า ใบจากกอง โดยจะเปลี่ยนการ์ดได้หนึ่งครั้ง ผู้เล่นที่เริ่มก่อนนำการ์ดที่ต้องการเปลี่ยนกลับไปใต้กองการ์ดและจั่วคืนในจำนวนที่เท่ากัน ถ้ามีการเปลี่ยนการ์ดอย่าลืมสับกองการ์ดด้วย ผู้เล่นอีกคนให้ทำแบบเดียวกัน เมื่อเตรียมพร้อมแล้วให้พูดว่า Stand up Vanguard พร้อมหงายการ์ดบนแวนการ์ด Circle เป็นการเริ่มเกม ในแต่ละ turn ของแวนการ์ดประกอบไปด้วย หก phase มาเรียนรู้แต่ละช่วงให้มากขึ้นกันเถอะ Stand Phase Stand Phase เกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้น turn ของคุณ การ์ดแนวตั้งอยู่ในสภาพ stand การ์ดแนวนอนอยู่ในสภาพ rest Stand การ์ดที่ rest อยู่ทั้งหมดบนสนามของคุณ ใน turn แรกยังไม่มีการ์ดที่ rest อยู่ คุณสามารถต่อเข้าสู่ Draw Phase ได้เลย Draw Phase จั่วการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดใน Draw Phase Ride Phase การ Ride คือการวางการ์ดทับบนแวนการ์ดเพื่อเพิ่มเกรด คุณสามารถทำการ ride ได้เพียง turn ละครั้ง สามารถ ride unit จากมือ หรือทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เพื่อ ride จาก ride deck ที่เตรียมไว้ โดยมีเกรดมากกว่าแวนการ์ดที่อยู่บนสนาม การ์ดที่วางอยู่ใต้แวนการ์ดหลังการ ride เรียกว่า soul และนำไปจ่าย cost ของความสามารถได้ Main Phase ระหว่าง Main Phase คุณสามารถ call หรือเคลื่อนย้าย rear guard ใช้ความสามารถของการ์ด และใช้งานการ์ดออเดอร์ การ call หรือเคลื่อนย้าย rear guard คุณสามารถ call rear guard จากมือที่มีเกรดน้อยกว่า หรือเท่ากับแวนการ์ดลงที่ rear guard circle ช่องใดก็ได้ rear guard สามารถย้ายไปช่องหน้าและหลังของแถวได้ สลับตำแหน่งในแถวเดียวกันก็ทำได้ ไม่อนุญาตย้ายหรือสลับตำแหน่งในแถวแนวนอนเดียวกัน Battle Phase คุณสามารถโจมตี unit แถวหน้าของคู่แข่งด้วย unit แถวหน้าของคุณ ระหว่าง Battle Phase Rest Unit เมื่อสั่งโจมตี ถ้า power ของ unit ที่โจมตีมีมากกว่า หรือเท่ากับ power ของ unit ที่ถูกโจมตี การโจมตีนั้นถือว่า hit ถ้าการโจมตี hit แวนการ์ดคู่แข่งจะได้รับ damage ถ้าการโจมตี hit rear guard นำ rear guard ใบนั้นไปยัง drop zone โจมตีแวนการ์ดคู่แข่งด้วยแวนการ์ดของคุณเลย เมื่อคุณโจมตีด้วยแวนการ์ดทำการ drive check การ drive check คือการวางการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดที่โซน trigger check ในสภาพหงาย หากเปิดได้ trigger unit แสดงผลความสามารถเฉพาะ การ์ดที่แสดง drive check ให้นำขึ้นมือ Drive check ได้ critical trigger ผลของ trigger คือเพิ่ม หนึ่ง critical และ power เพิ่ม หมื่น คุณสามารถเลือกให้ผลแต่ละอย่างกับ unit ที่ต่างกันได้ ให้ critical กับแวนการ์ดและเพิ่ม power หมื่น ให้กับ rear guard เมื่อโจมตีสำเร็จคู่แข่งได้รับ สอง damage เมื่อการโจมตีฮิตอีกฝ่ายทำการ damage check แสดงการ์ดใบบนสุดจากกองที่โซน trigger check จากนั้นนำไปไว้ที่ damage zone ถ้าเปิดได้ trigger unit ให้แสดงผลความสามารถเฉพาะ Damage check First check ไม่มี trigger นำการ์ดที่เปิดไปไว้ที่ Damage Zone Second check ได้ Draw Trigger ผลของ Draw Trigger คือจั่วการ์ดหนึ่งใบและ Power บวก หมื่น จั่วการ์ด และเพิ่ม Power หมื่น ให้แวนการ์ด ต่อไปโจมตีแวนการ์ดคู่แข่งด้วย rear guard Rest unit ที่มีไอคอน boost ด้านหลัง unit ที่กำลังโจมตี Power ของ unit ด้านหลังจะถูกเพิ่มให้ unit ที่กำลังโจมตี โจมตีแวนการ์ดด้วย Power สองหมื่นหกพัน การ์ดเมื่อถูกโจมตี คุณสามารถป้องกัน unit ด้วยการ guard เลือกการ์ดจากมือกี่ใบก็ได้ call ลง Guardian Circle ในสภาพ Rest Power ของ unit ที่ถูกโจมตีจะเพิ่มขึ้นด้วยค่า shield ของ unit ที่ call ลงมา ถ้า Power ของแวนการ์ดคุณสูงกว่า unit คู่แข่งที่กำลังโจมตี ถือว่าการ์ดสำเร็จ Power ที่เพิ่มขึ้นจากการป้องกันจะอยู่จนจบการต่อสู้เท่านั้น หลังจบการต่อสู้ Power ของ unit ที่ได้รับการป้องกันจะกลับสู่ค่าเดิม และนำ unit ที่ Guardian Circle ไป Drop Zone คว้าชัยด้วยการโจมตีและป้องกันไปเรื่อยๆ จนคู่แข่งได้รับ หก Damage End Phase สิ้นสุด turn ของคุณและเริ่ม turn ของคู่แข่ง เป็นการจบการอธิบายแต่ละ phase ความสามารถเฉพาะในแวนการ์ดมีความสามารถเฉพาะของการ์ดอันดับแรก Persona Ride ความสามารถจะทำงานเมื่อคุณ ride unit ที่มีไอคอน Persona Ride จากมือลงบน unit ชื่อเดียวกัน เมื่อ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ และใน turn นี้ unit แถวหน้าของคุณได้รับ Power บวก หมื่น ต่อไป Intercept เมื่อคุณทำการป้องกัน คุณสามารถย้าย rear guard แถวหน้าที่มีไอคอน Intercept มาที่ Guardian Zone เพื่อป้องกันได้ คุณสามารถ Intercept และใช้การ์ดจากบนมือป้องกันร่วมกันได้ ป้องกันสำเร็จที่ Power สองหมื่นสามพัน เมื่อจบการโจมตีนำ unit จาก Guardian Circle ไปยัง Drop Zone Twin Drive unit ที่มีความสามารถ Twin Drive สามารถ Drive Check ได้ สอง ครั้ง เมื่อโจมตีด้วยแวนการ์ดทำการ Drive Check สอง ครั้ง หรือ Twin Drive First Check Second Check ได้ Over Trigger Over Trigger เป็น trigger ที่ทรงพลัง และมีได้เพียงหนึ่งใบใน deck เท่านั้น เพิ่ม Power หนึ่งร้อย ล้านให้ unit ใบใดก็ได้ และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเปิดได้ขณะ Drive Check สั่งแสดงผลความสามารถเพิ่มเติมได้ บางครั้งการใช้งานความสามารถการ์ดต้องมีการจ่าย cost อันดับแรก Counter Blast ใช้งานความสามารถโดยการคว่ำการ์ดใน Damage Zone ตามจำนวนที่ระบุ ต่อมา Soul Blast ใช้งานความสามารถโดยการนำการ์ดจาก soul ไปยัง Drop Zone ตามจำนวนที่ระบุ ใช้ความสามารถที่หลากหลายให้เต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะในการ์ดไฟท์ จบการอธิบายกฎการเล่นแวนการ์ด ขอให้สนุกกับโลกของแวนการ์ดไปพร้อมกับ deck ของคุณ รับชมการ์ดไฟท์แวนการ์ดโอเวอร์เดรสได้ทุกวันเสาร์ทาง YouTube ช่องการ์ดไฟท์แวนการ์ดและ AIS PLAY